เอาละครับวันนี้อยู่กับผมปุ้ยสมัครเลนเช่นเดิมนะครับและนี่คือรายการฟินไปดินะครับรายการที่จะขี่ Yamaha Finn คันนี้ไปทั่วประเทศนะครับ12 เดือน 12 จังหวัด 4 ภาคทั่วประเทศนั่นเองนะฮะและครั้งนี้เป็น EP 2 แล้วนะครับซึ่งจุดหมายปลายทางของเราครั้งนี้ก็จะไปที่ฮาดูบิจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งการเดินทางเนี่ยก็จะคล้ายๆครั้งที่แล้วนะผมออกเดินทางตั้งแต่คืนวันศุกร์นะครับก็ ด้วยความทุลักทุเลนิดนึงวันที่ผมเดินทางมาเนี่ยมันมีฝนตกตั้งแต่กรุงเทพเลยนะครับพอมีฝนตกเนี่ยทุกอย่างก็เลทไปหมดแล้วออกจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ2 ทุ่มกว่าๆเกือบ3 ทุ่มแล้วนะพอมาถึงอยุธยาช่วงอยุธยาช่วงชัยนาทอะไรเงี้ยฝนหยุดตกนะฮะช่วงนั้นก็โอเคเราก็ขับมาเรื่อยๆแล้วก็ครั้งนี้เรามาพักระหว่างทางที่แถวๆทางที่จะไปจังหวัดกำแพงเพชรนะครับตรงนี้ชื่อว่าโรงแรมมังกี้รีสอร์ทนั่นเองนะครับห้องพักวันนี้ก็450 บาทต่อคืนนะครับเมื่อคืนเรามาถึงเนี่ยช่วงประมาณตีหนึ่งแล้วนะฮะตีหนึ่งดึกพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า เราเดินทาง late ฝนตกนะครับและเช้าวันนี้นะครับกับการเดินทางอีกหนึ่งวันที่จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับไปสู่ฮาดูบิจุดชมวิวตรงนั้นนั่นเองนะครับก็สิ่งที่ไม่ได้ plan ไว้ก็คือฝนตกนะครับเช้านี้ที่จังหวัดกำแพงเพชรหรือจังหวัดตากเนี่ยเท่าที่ดูข้อมูลเนี่ยฝนตกแต่ว่า ฝนตกไม่ได้แบบหนักมากซึ่งแน่นอนว่าเราต้องลุยกันต่อเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเลทไปกว่านี้นะฮะสำหรับทริปนี้นะครับตัวรถเนี่ยเป็น Yamaha Finn เหมือนเดิมแน่นอนแหละแต่ว่าผมมีเพิ่มเติมอุปกรณ์เล็กน้อยนะผมใส่ rack หลังมาด้วยนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าถ้าติด rack หลังเนี่ยแล้วเอาเป้มัดท้ายเนี่ยคนซ้อนท้ายก็จะไม่ได้เมื่อยล้ามากนะครับครั้งนี้ติด rack หลังมาแล้วก็อย่างที่เห็นครับผมเอาเป้ผูกกับชุดกันฝนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รองเท้าเนี่ยผมผูกใส่ถุงพลาสติกไว้หมดเลยเดี๋ยวจะใส่รองเท้าแตะแล้วก็ขับไปนะครับก็โอเคหลังจากนี้เดินทางกันต่อนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่รู้ว่าทริปนี้จะถึงกี่โมงแต่คิดว่าไม่ค่ำเหมือนตอนไปกอเซโลแน่นอนนะครับก็เดินทางไปพร้อมกันเลยครับกับฮาดูบิจังหวัดเชียงใหม่ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขณะนี้เวลา 4:30 โอ้โห ก็ต้องบอกว่าออกเดินทางจากกำแพงเพชรเมื่อเช้าเนี่ยช่วง 7:30 นะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าผิดแผนเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้จริงๆแผนของเราคือจะขี่ขึ้นไปที่ฮาดูบิเลยนะครับ เป็นจุดชมวิว แต่ว่าด้วยสถานการณ์ทั้งวันนี้คือฝนตกทั้งวันเลยก็ออกจากกำแพงเพชรเนี่ยฝนตก แล้วก็หยุดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ จนมาถึงลำปางลำพูนเนี่ยฝนตกตลอดทางทำให้การเดินทางวันนี้ใช้เวลานานมากนะครับ แล้วก็เลย แพลนกันใหม่ว่าฮาดูบิเนี่ยเราต้องขึ้นพรุ่งนี้แทนนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์จะมุ่งหน้าขึ้นสู่ฮาดูบิ แล้วก็วันนี้ก็เลยต้องมาจองโรงแรมแล้วก็นอนที่เชียงใหม่ก่อนอีก1คืนนะครับ ก็โรงแรมที่เราจองเนี่ยผมจองผ่าน Agoda นะชื่อโรงแรม B2 นะครับ อยู่ใกล้ๆกับสนามบินเชียงใหม่นี่เองนะครับ ก็ ราคา รวมแวตแล้วก็ 517 บาทนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นทริปที่ตอนแรกคิดว่าจะเป็นทริปชิลๆนะ ก่อนมาประมาณ 2-3 วันเนี่ยก็มีพยากรณ์อากาศแล้วว่าจะมี พายุเข้าทางภาคเหนือ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเราแผนไว้แล้วจองไว้แล้วว่าจะมานะครับ ก็ยังไงก็ต้องลุยนะฮะ ต่อให้ฝนตกก็ค่อยๆมาผิดแผนแต่ยังไงก็ไม่ล้มเลิกนะครับ ยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันที่เราจะต้องไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราตั้งไว้ให้ได้นะครับสำหรับฟินน์ไปดิ EP 2 ครั้งนี้นะครับ ก็ทริปนี้ก็มองในแง่ดีก็ถือว่าเป็นการซ้อมการเดินทางหน้าฝนแล้วกันนะ จะได้รู้ว่า feeling ในช่วงฤดูฝนเนี่ยเวลาเดินทางไกลมันจะเป็นยังไงนะครับ อย่างวันนี้ต้องบอกว่าเตรียมตัวไม่พร้อมเลยนะครับ เสื้อกันฝนที่เตรียมมาต่างๆเนี่ยซื้อเอาเซเว่นซึ่งมันบางมาก พอใช้งานแล้วมันก็ขาดง่ายกันฝนได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรเป็นการซ้อมเดินทางฤดูฝนนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็เข้าโรงแรมพักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้พบกันอีกทีนึงนะครับ กับการเดินทางขึ้นสู่ฮาดูบิว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็ จุดหมายปลายทางที่ไปเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีทางดินเล็กๆ แล้วช่วงนี้ฝนตก ไม่รู้ว่าการเดินทางจะเป็นยังไงก็ติดตามกันต่อพรุ่งนี้ครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึงแถวแถวอำเภอเชียงดาวนะครับ ก็เมื่อเช้าออกจากโรงแรมเนี่ยช่วงประมาณสัก8โมงกว่า ก็วันนี้ถือว่าไม่ต้องรีบร้อนอะไรแล้วนะ เพราะว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยก็จากจุดนี้อีกแค่ประมาณ 36 กิโล แต่ว่าจะเป็นทางขึ้นเขานะครับ อาจจะมีทางโค้งเยอะหน่อยอะไรเงี้ย ก็น่าจะสักชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะไปกันนะครับ กับจุดชมวิวฮาดูบินะฮะสำหรับวันนี้ตั้งแต่ออกเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ขึ้นมาที่เชียงดาวตรงนี้นะครับ ก็ท้องฟ้าเนี่ยมืดครึ้มตลอด แต่ว่าโชคดีที่ยังไม่เจอฝนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่า เพราะว่าดูจากเมฆเนี่ยมันจะมีแดดสลับกับเมฆครึ้มตลอดนะครับ และตอนนี้ก็เวลา 11 โมง อีกสัก 1 ชั่วโมงเราน่าจะไปถึงจุดชมวิวตรงนั้นแล้วนะครับ ก็เที่ยงพอดี ก็เดี๋ยวจะไปลองหามื้อเที่ยงกินแถวนั้นดูนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมีร้านอาหารหรือร้านข้าวอะไรยังไงบ้างนะครับ เรามีข้อมูลแค่ว่าตรงนั้นมันเป็นบริเวณที่แบบกางเต็นท์แล้วก็มีจุดชมวิว ซึ่งยังไงต้องมีร้านข้าวแน่นอนแถวนั้นนะฮะ จากตรงนี้เดินทางอีกประมาณ 1 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับผม เส้นทางค่อนข้างชันเหมือนกันนะฮะ ถึงก็ต้องใช้เกียร์ต่ำกันเลยทีเดียว ผ่านโกเซโลมาได้ที่อื่นก็ธรรมดาแล้วครับโหแต่ข้างบนวันนี้นี่อากาศดีมากเลยครับ อากาศเย็นมาก เดอะแก๊งอ่ะ ชาวแก๊งอ่ะ ตรงนี้นี่ทางลงยาวเลย เจอดินด้วย เอ้ยดิน โอ้โหสะบัดเลย ดินมันหนา ดินมันหนาเมื่อกี้มันเลยลื่นเลย นี่มาเร็วนี่อันตรายเลยเนี่ย ทางตรงนี้ค่อนข้างชันเลยอ่ะ โอ้โหชันมาก ตรงนี้ร่มรื่นนะ ต้นไม้เยอะมาก อากาศเย็น ไปไปไปโหข้างบนนี้หนาวมาก ไม่รู้กี่องศาเนี่ยแต่หนาวมากโอ้โหโคตรหนาวอ่ะ โอ้ยหนาว เฮ้ยเหมือนทางเหมือนเคยมานานแล้วอ่ะจำไม่ได้เอาเงี้ยเดจาวูเนี่ยอำเภอเวียงแหงยินดีต้อนรับ ประตูสู่เส้นทางเดินทัพสมเด็จพระนเรศวรอ๋อนี่ร้านกาแฟเหรอ
ใช่ค่ะ
แวะปะ
ไว้ก่อนก็ได้
แป๊บนึง
ปวดฉี่ด้วย
โอเค
โอ้รถพี่
โอเคครับก็ตอนนี้ช่วงเที่ยงพอดีนะครับแล้วก็ทางที่เราจะไปกางเต็นท์เนี่ยก็อีกนิดเดียวจากจุดนี้นะขับผ่านมาเนี่ยก็เจอเหมือนเป็นร้านกาแฟนะครับแล้วก็มีขายข้าวด้วยก็เลยเที่ยงแวะนิดนึงนะฮะซึ่ง บรรยากาศด้านหลังเนี่ยค่อนข้างแบบสวยเลยนะครับลมเย็นมากวันนี้แล้วก็ฟ้าเนี่ยมันเป็นเมฆครึ้มสลับกันนะครับแต่ว่า เดาคิดว่าน่าจะไม่ตกแล้ววันนี้นะครับด้านบนก็จะมีทั้งกาแฟมีข้าวเราสั่งข้าวกะเพราข้าวไข่เจียวมานะครับซึ่งก็นั่งกินแล้วก็ชมวิวไปตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่บรรยากาศดีนะครับใครที่จะมาจุด กางเต็นท์ฮาดูบิเนี่ยผ่านมาตรงนี้ก็แวะกันมาได้นะครับสำหรับร้านกาแฟที่เป็นทางผ่านตรงนี้จุดสังเกตก็คือเลยกำแพงที่เป็นประตูทางเข้านะครับเมืองเวียงแหงเนี่ยซ้ายมือก็จะเป็นร้านนี้เลยนะครับแวะมาได้บรรยากาศดีนะครับก็ นั่งกินกาแฟนั่งกินข้าวแล้วก็ชมวิวด้านหลังได้ชิลๆเลยฮะ ก็จากจุดที่เรากินข้าวเมื่อกี้นะครับ น่าจะอีกไม่ไกลแล้ว2 โลนิดๆผมฝั่งซ้ายนี่เป็นหมู่บ้านนะ
ฮาดูบิ
โทรหาเขาใช่ไหมว่าเราอยู่ตรงป้ายจอดรถฮาดูบิ
เออเนี่ยเบอร์นี้เลยอ่ะ
ว่าเมื่อกี้ GPS บอกให้ตรงไปอีกอ่ะ ขึ้นซ้ายนี่ปะวะ ไม่ใช่นี่มันบ้านคน เฮ้ยมันมีจุดกลางเต็นท์นะเว้ยน่ะ มันมีเต็นท์กลางอยู่อ่ะ โทรถามอีกทีก็ได้ บอกว่า ใช่ทางขึ้นตรงร้านกาแฟ อากิปุวะ
อ๋อขอโทษทีค่ะ ใช่ตรงทางขึ้นที่เป็นร้านกาแฟอากิปุปะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเลยไปแล้วหรือว่ายังไงคะ
พี่เมื่อกี้พี่เลย
จะเอา motorcycle มาว่างั้นให้ที่จอด
เอออ๋อถ้ารถยนต์ต้องจอดข้างล่าง โหทาง เอาละ
ลงเดินได้ไหม แต่ทางขึ้นทางชันๆด้วย
ทางขวาใช่ปะ
นี่ทางขึ้นตรงร้านหมู
โหทางโคตรชันอ่ะ
น้องพาพี่ไปที
ทางไหนต่อวะ
ถามน้องว่า
ไม่หรอกมันต้องเป็นทางนี้แหละ เพราะว่า ถ้าแยกไปมันเป็นบ้านคน ทางไหนต่อ
ไปไหนถามลุงสิ
ไป camping ครับ ขอบคุณครับ อ๋อรถยนต์มันมาไม่ได้ รถยนต์มาไม่ได้ โอ้ยฝึก skill ทางแคบ แล้ว ขึ้นทางไหนวะ ของเราฝั่งขวานี่ไหม เอาละทางดินแล้วเว้ย ดีนะว่าดินแห้ง ถ้าดินเละนี่รู้เรื่องเลย โอ้น้องๆเกอร์เซโลครับตรงนี้ ว้าว ตรงไหนต่อวะ อ๋อหรือมันขึ้นทางขวาได้วะ เออขึ้นทางนี้ ตัวเองเดินขึ้นทางนั้นปะล่ะไปเจอข้างบน ขึ้นทางนี้หรือเปล่าวะ ชิบหายแล้ว อย่านะ อย่านะ โอ้ย ว้าวเฮียเกือบ โอ้โหขาเคล็ดเลย น่าจะคนละทางแล้ว อ๋อหรือขึ้นซ้ายนี่วะ ไปดูไปดู เหมือนจะไม่ใช่ สรุปมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ แต่บรรยากาศโคตรดีเลยอะ ตรงนี้เกือบชิบหายไปแล้วเมื่อกี้ ค่อยๆไปดีกว่า เออค่อยๆไปก็ได้นี่หว่าโห โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงจุดกางเต็นท์ที่ฮาดูบิแล้วนะครับทางจากที่เรากินข้าววันเมื่อกี้ขับมาแป๊บเดียวเจอหมู่บ้านก็โทรถามทางเล็กน้อยแล้วก็ขี่ขึ้นมาเลยนะครับผมจะให้ดูทางข้างหลังก่อนทางที่เรามาเนี่ยนะครับด้านหลังตรงนี้ จะเห็นว่าเป็นภูเขาโล่งๆนะครับแล้วก็มีทางเล็กๆที่ motorcycle มาได้เท่านั้นนะครับใครที่เอารถส่วนตัวมาเนี่ยต้องจอดตรงลานที่เขาบอกว่าลานจอดรถแล้วก็นั่งรถชาวบ้านขึ้นมารถชาวบ้านก็จะเป็นรถกระบะที่เขาพาขึ้นมาเนี่ยนะฮะจุดตรงนี้ที่ผมมากางเต็นท์เนี่ยคือเป็นจุดที่เราเอาเต็นท์มาเองนะครับเขาก็จะมีที่ให้เราเลือกเลยซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์คนไม่เยอะมากนะครับก็เลยเลือกด้านหน้าเรียบร้อยกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วส่วนด้านบนตรงนั้นจะเป็นจุดที่เขามีเต็นท์ไว้รองรับนะครับเป็นเต็นท์ให้เช่าด้านบนก็จะเรียงรายกันอยู่ด้านบนเนี่ยครับ ก็วิวด้านหลังเนี่ย ไกลๆนั่นคือดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็คือ วิววันนี้ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็อากาศเย็นๆเมฆเนี่ยสลับกันระหว่างสว่างกับมืดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอฝนอีกหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับกางเต็นท์เรียบร้อยเก็บของเรียบร้อยก็ที่เหลือก็รอบรรยากาศช่วงเย็นแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มื้อเย็นก็น่าจะเป็นหมูกระทะนะครับ เพราะว่าที่นี่เขามี บริการอาหารที่เป็นหมูกระทะด้วยนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันอีกทีช่วงเย็นเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลา 5:30นะครับ อากาศเย็น เมื่อสักครู่ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยนะครับ โห เป็นการอาบน้ำที่ทรมานมาก เหมือนเราเอาน้ำที่แช่อยู่ในตู้เย็นน่ะมาราดตัวนะครับ แต่ก็ไม่อาบไม่ได้นะ เพราะว่า ขี่ motorcycle มาทั้งวันนะครับ เหนียวตัว แล้วก็อาบน้ำเรียบร้อย ที่เราบอกกันไว้ว่า จะกินหมูกระทะก็คือไม่ได้กินแล้วฮะ เพราะว่าจะโทรไปสั่ง แต่ว่าพอถามราคาแล้ว โอ้โห หมูกระทะชุดหนึ่ง599แล้วก็มาแค่2คนเรากลัวแบบกลัวกินไม่หมดนะฮะ คือจริงๆมันอาจจะเป็นชุดใหญ่ก็ได้อะไรเงี้ย เราก็เลยกลัวว่ามันจะกินไม่หมด ก็เลยไม่ได้สั่งนะครับ ก็เลยขับ motorcycle ย้อนลงไปตรงแถวหมู่บ้าน มันจะมีร้านค้าแล้วก็มีร้านตามสั่งอยู่ตรงนั้น ก็เลยสั่งอาหารตามสั่งมากินธรรมดานี่แหละครับผม แล้วก็ซื้อน้ำซื้ออะไรเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็บรรยากาศด้านหลังอย่างที่เห็นนะครับ โห บรรยากาศ วิวดีมากเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราโชคดีว่าวันนี้ที่เรามากันวันอาทิตย์เนี่ย ฝนไม่ตกแล้วเมื่อสักครู่ตอนไปซื้อข้าวเนี่ยผมถามคนที่ร้านข้าวเขาบอกว่าเมื่อวานน่ะแถวนี้ฝนตกหนักมากนะครับ แล้วก็อากาศเย็นมาก เมื่อคืนเขาบอกว่าอากาศเย็นถึง 5 องศาเลยนะครับ เนื่องด้วยจากฝนมันตกนั่นเองนะฮะ แต่วันนี้เรามาโชคดีก็คือฟ้าครึ้มแต่ฝนไม่ตกนะครับ มันอาจจะเป็นการผิดแผนที่ยังมีเรื่องราวดีๆอยู่นะครับ ก็ ไม่เจอฝน จุดกลางเต็นท์เนี่ยเขาคิดค่าบริการ ถ้าเราเอาเต็นท์มาเอง ก็คือหัวละ 250 เรามา 2 คนเนี่ยเราจ่าย 500 บาท เรามี จ่ายอีก 100 เพื่อจะเช่าผ้าห่มเขา เพราะว่า เราไม่สามารถแบกผ้านวมมาได้อะไรเงี้ย หัวละ 250 ก็ถือว่าแลกกับบรรยากาศด้านหลังนี่ก็โอเคนะ แล้วก็วันนี้ที่ผมมาวันอาทิตย์เนี่ยโซนของผมอยู่ไม่มีคนเลย มีผมเต็นท์เดียวนะครับ คนอื่นที่เขามากันเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้านบนที่เป็นโซนที่แบบว่าเขาจัดเต็นท์จัดอะไรไว้ให้ บางคนก็เอาเต็นท์มากางเองด้านบนนะ ก็มีอยู่ตรงโซนนู้นกันนะครับ โดยรวมบรรยากาศดีมากนะครับ ดีกว่าที่คิด ตอนแรกผมเห็นคนที่เคยมาแล้วเขารีวิวไว้เนี่ยก็สวยระดับหนึ่งแหละ แต่พอมาเห็นด้วยตาตัวเองคือด้านหลัง background อย่างนี้แล้วเรากางเต็นท์แบบนี้นะครับ วิวสวย เรานั่งกินอาหารกันตรงนี้สบายชิลๆ ถือว่า โอเคเลยนะครับ โดยรวมทางที่ขึ้นมาเนี่ย ทางอะดีถนนเป็นลาดยางตลอดทางนะครับ ทางแม้ว่าจะชันอย่างผมเนี่ย Yamaha Finn รถเล็กๆแบบนี้ก็ขี่ขึ้นมาได้ไม่มีปัญหานะครับ ซ้อน2ก็มีเต็นท์มีอะไรผูกมาเหมือนเดิมก็ขึ้นมาได้นะครับ จริงๆจะบอกว่าผ่านกอเซโลมาได้เนี่ยไปที่อื่นก็ไม่น่าลำบากแล้วไม่น่ายากแล้วนะ ก็ถือว่าชิวๆนะครับวันนี้แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะรอดู วันนี้ดูอ่ะเมฆมันเริ่มน้อยลงนะ ถ้าคืนนี้ฟ้าเปิดเนี่ยอาจจะถ่ายเห็นดาวหรือว่าทางช้างเผือกเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งตอนคืน แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าก็คงต้องมาลุ้นบรรยากาศด้านหน้าว่ามีโอกาสได้เห็นทะเลหมอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับด้านหน้านะครับ จริงๆตอนที่เรามาเนี่ยข้อดีของการมีฝนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดทะเลหมอกได้สูงนะฮะทริปนี้ก็ถือว่าผิดแผนแต่ว่าไม่เลวร้ายไปกว่าที่คิดนะฮะคือจริงๆทริปนี้ ความยากณตอนนี้นะครับคือการเดินทางกลับพรุ่งนี้วันจันทร์เราต้องเดินทางกลับกทมยิงยาวไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะขี่ไปถึงกรุงเทพเนี่ยมืดค่ำแน่นอนไม่ต้องห่วงมืดแน่ๆ แต่ว่าจะเป็นสภาพไหนเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับส่วนบรรยากาศพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผมแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ก็สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้เวลา 7:30 น.อากาศยังเย็นอยู่เลยนะครับ ก็บรรยากาศไล่เรียงตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยก็คือพอพระอาทิตย์ตกเนี่ยต้องบอกว่าโหว้าวมาก แสงแดดหมดไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือดาวแบบเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ มองไปมุมไหนก็เห็นดาวไปหมดเลย แล้วก็สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าสบายๆเลยนะครับ หลังจากนั้นก็พอตกดึกเนี่ยอากาศเย็นนะครับ แล้วก็มีลมพัดแรง อุณหภูมิที่ผมดูจาก iPhone เนี่ยมัน 12 องศา แต่ผมรู้สึกว่ามันหนาวกว่านั้นด้วยนะ จุดที่เราอยู่กันเนี่ยตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้ออกมาถ่ายดาวนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าหาทางช้างเผือกไม่เจอ จริงๆโหลดแอปมาก็ดูไม่เป็นนะ แต่ก็ได้บรรยากาศนะครับ ถ่ายดาวถ่ายบรรยากาศ โอ้โหดาวสวยมาก ยอมรับเลยว่าจุดชมวิวที่ฮาดูบิตรงนี้นี่ดาวสวยจริงๆ แล้วก็อากาศหนาวโคตรๆเลย เพราะว่าผมเองก็เตรียมตัวไม่ดีนะครับ ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวอะไรที่แบบที่มันกันได้ดีๆมาเลย ก็นอนขดหนาว เมื่อคืนผมจะบอกว่าผมใส่เนี่ยใส่ชุด ใส่เสื้อกาดนอนเลย ใส่ชุดนี้นอนเลยบอกตรง เพราะว่าหนาวมาก ตอนนี้นั่งพูดอยู่ 7:30 นตรงนี้ยังหนาวอยู่เลยเนี่ย ลมเย็นแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งตรงหน้าเต็นท์เราพอดีนะครับ จุดที่เรากางเนี่ย สวยมากบรรยากาศนะครับ ถือว่าคุ้มจริงๆนะครับ กับการที่เดินทางจากกรุงเทพมาตรงนี้ก็ 800 กว่าโลนะ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นครึ่งทางสำหรับทริปนี้นะครับ หลังจากนี้ก็คงต้องเก็บของนะครับ แล้วก็เดินทางมุ่งหน้ากลับสู่กรุงเทพ จริงๆมันไม่ได้ plan ไว้แบบนี้นะ จริงๆเรา plan ไว้เนี่ยเราจะขึ้นมาวันเสาร์ใช่ไหม แล้วก็กลับวันอาทิตย์ หาที่นอนอีกคืนนึง แล้วก็วันจันทร์ค่อย มุ่งหน้าสู่กรุงเทพจะได้สบายๆ แต่ว่ามันผิดแผน การที่ผิดแผนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มีข้อดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราขึ้นมาได้วันเสาร์เนี่ยสิ่งที่เราเจอคือฝนตกหนักนะครับ ฟ้าปิด แล้วก็อากาศน่าจะหนาวเหน็บมากๆเลย เพราะว่าฟังจากพี่ที่เขามาแถวนี้แล้วเขามาก่อนเราคืนหนึ่งเขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าขึ้นมาวันเสาร์เนี่ยฝนตกหนักมากนะครับ พอเราผิดแผนปุ๊บมันก็มีข้อดีคือเราขึ้นมาวันอาทิตย์ เราได้บรรยากาศฟ้าเปิดได้เห็นดาวนะครับ เช้าได้เห็นหมอกแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้ก็ ในความผิดแผนก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่นะฮะแต่เรื่องที่จะต้องลุยกันวันนี้ก็คือขับยาวกลับกรุงเทพ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะถึงกรุงเทพเนี่ย 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแน่นอน แล้วก็ สิ่งที่จะต้องฝ่าฟันไปได้คือสภาพร่างกายที่จะต้อง ขับ Yamaha Finn คันนี้อีก 800 โลกลับกรุงเทพนะครับ แต่ก็จะค่อยๆไปเหนื่อยก็จะพักแล้วกันนะครับ ก็จะพยายามไม่อยากให้มันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าทริปที่แล้วเนี่ยไปโกเซโลมา ขากลับกว่าจะถึงกรุงเทพโซ่หลุดซะงั้นนะ เพราะว่า ผมเองก็สับเพ่าอ่ะเราไม่ได้เช็ค ซึ่งจริงๆระหว่างทางมันมีอาการมันมีเสียงโซ่ดังมาตลอด จนไปถึงกรุงเทพโอ้โหโซ่หลุดเรียบร้อยดีนะว่าไปหลุดใกล้บ้านด้วยก็รอดไป แต่ทริปนี้เราแวะให้ช่างเขาดูอะไรมาเรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาคิดว่านะ <laughs> ก็เดี๋ยว หลังจากนี้ก็ผมจะเก็บของครับ แล้วก็เดินทางกลับ ระหว่างทางถ้ามีอะไรตื่นเต้น หรือมีเรื่องราวอะไรดีๆ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายทอดกันนะครับ อีกทีหนึ่งแต่ถ้าไม่มีอะไรราบรื่น ก็ทริปนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่ประทับใจนะครับสำหรับฟินไปดิ EP 2 นะครับ จุดชมวิวฮาดูบิจังหวัดเชียงใหม่ ตรงนี้เป็นอำเภอเวียงแหงนะครับผมถ้าใครจะมาก็จริงๆ วิธีการ search Google มาไม่ยาก ยิ่งถ้าจองมาแล้วนะครับ จองพื้นที่กับสถานที่มาแล้วก็ไม่ยากเลยมาง่ายนะครับผมโอเคครับ ยังไงสุดท้ายก็ใครที่รับชมมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะครับ สมัครเล่น สำหรับฟินไปดิ EP หน้าจะไปที่ไหนก็ยังไงเดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนจริงๆมี plan ไว้เล็กๆแล้วแหละ แต่อาจจะยังไม่ firm นะครับทริปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้ผมเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับอวยพรตัวเองแบบนี้แหละนะฮะพบกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับผม เรามาถึงตอน 5 ทุ่ม 9 นาที ขี่ไปได้ไงไม่รู้เนี่ย จากเวียงแหง มาห้วยขวาง จากประมาณ 7-8 โมง ถึง 5 ทุ่ม 9 นาที